สวัสดีค่ะ มันจะพามาทำปีกไก่ทอดพริกแกง เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็มาเตรียมปีกไก่ค่ะ วันนี้เราใช้ทั้งหมด ห้าร้อย กรัมนะคะ พริกแกงเผ็ด หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสไก่ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนำมาหมักกับปีกไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะพักไว้ประมาณ สามชั่วโมงนะคะ นำไปแช่ในตู้เย็นนะคะ ครบเวลาแล้วค่ะ นำไก่ออกมาจากตู้เย็นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเตรียมผสมแป้งค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ สามช้อนโต๊ะ น้ำเย็นจัด ห้าช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วนำมาคลุกกับไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นำไปทอดได้เลยนะคะ ตั้งกระทะค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันปาล์มลงไปค่ะ รอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนนะคะ น้ำมันร้อนได้ที่นำไก่ลงไปทอดได้เลยค่ะ พอไก่เริ่มเซตตัวนะคะ แล้วก็กลับด้านค่ะ ทอดให้สุกเหลืองดีเลยนะคะ เหลืองประมาณนี้ค่ะ ถือว่าใช้ได้นะคะ จากนั้นตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ทอดใบมะกรูดต่อค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูปีกไก่ทอดพริกแกง น่าทานมากๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ